สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่งาน commart expo สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศภายในนะฮอเก้าสิบเก้า นะครับ ก็จะเริ่มวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ เหมือนกันนะครับ ก็นี่เลยด้านหน้าของเราเดี๋ยวเราต้องไปด้านหน้าเพื่อเข้างานกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอ้เข้ามาภายในงาน Mobile Expo เลยนะครับทุกคน เฮ้ย ไม่ใช่ Mobile Expo Commart Commart งาน Commart นะครับ นี่เลยคอมเยอะมากมายโอ้อยู่ด้านในดูนู่น อันนี้คือเป็นของ ไอ ที City นะ เข้ามาด้านใน วันนี้มีของ ASUS สี่หมื่นสี่พัน สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย อ๋อ อันนี้เป็นของโซนเอ่อ ไอ ที City เนี่ยมีอะไรบ้างมีคอม หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เนี่ยโอ้อันนี้ แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ครับเยอะแยะมากมาย พาทุกคนดูอะไรดี อาจจะ ดูเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็อาจจะให้ชมบรรยากาศนะ เพราะว่า คนเยอะ อาจจะเข้าเข้าไม่ถึง โอ้ยนี่ โอ้ยครั้งที่แล้วเราก็มาซื้อ เอ่อกับที่งานคอมมาร์ทเนี่ยซื้อคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กไปแล้ว เนี่ยของ Dell ของ Acer อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศของ นี่ Acer Acer มีหลายอันนะ สามหมื่นสอง สามหมื่นเก้า สามหมื่นสี่ สี่หมื่นเก้ามาแล้วแต่สเปคนะทุกคน ก็อาจจะบอกไม่ได้ว่าแบบ แต่ละที่เป็นยังไงบ้างแล้วแต่สเปคสินค้าแล้วแต่สเปคคอมที่เราเลือกนะ ชอบแบบไหนก็ อาจจะลองมาที่งานนะครับ แล้วก็มาดูสเปคภายในงานได้ อันนี้ก็อยู่ในโซนของ ไอ ที City นะครับ อืม โอ้มันมาก นี่มีนี่มีอะไรอะ ที พี Link ห้าร้อยเก้าสิบบาท นู่นนู่นหน้าจอ เดี๋ยวเราพาไปดูหน้าจอดีกว่า หน้าจอ หน้าจอซัมซุง โอ้หน้าจอหมื่นสี่ แปดร้อยเก้าสิบ โฟร์ เค หน้าจอเอ่อ แอล จี ก็มีนะครับ หกหมื่น อืม อืม โอ้ยอันนี้ของ Acer สี่พันสี่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบบาท สี่พันห้า อ๋อประมาณนี้และมี เอช พี มี Lenovo มี ของ หลากหลายยี่ห้อ อันนี้คือภายในโซนของ ไอ ที City นะครับ อืม เนี่ยมีแบบเยอะมากเลย Philips ก็มี โอ้ อันนี้สวยอะจอโค้ง เนี่ย สินค้า เยอะแยะเลยทุกคน มาช้อปมุงช้อปปงช้อปปิ้งกันได้เลยเนี่ย เฮ้ยเมาส์ เดี๋ยวเราพามาดูบรรยากาศว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นแบบสินค้า ไอ ที อุปกรณ์ ไอ ที ต่างๆนะครับ มีเมาส์ มีคีย์บอร์ด มีเนี่ย มีแบบ อันนี้มี เก้าอี้ หกพันเก้า โอ้ยสีชมพูฟุ้งฟิ้งเลย โอ้ นี่แบบเยอะมากเลย เก้าอี้หมื่นหกเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับยังมีแบบว่าหลากหลายครับ หมื่นหกเก้าร้อยเก้าสิบบาท เก้าอี้ อันนี้ เดี๋ยวพาเดินดูอาจจะ เอ่อเดินดูทีละโซนก่อนนะ ทีละทีละแถวนะว่าแบบเขามีอะไรให้เราดูบ้างนะครับ เนี่ยเราจะเดินไปฝั่งนู้น เดี๋ยวเข้าไปในงาน ลองเดินชม อืม เนี่ย โซนแรกที่เราไปเมื่อสักครู่นี้เป็นของ ไอ ที City นะครับ ก็จะมีสินค้าหลากหลายเลย อืม ไปไปเดี๋ยวไปดูตรงนู้นก่อน ดู คนเข้ามา นี่ โซนแรกนะครับ เนี่ยเดี๋ยวมาดูโซนนี้ Epson นะ อ๋อ นี่เป็นของหัวเว่ยนะครับ หัวเว่ย หัวเว่ย MateBook มีหัวเว่ย MateBook อ่ะหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นเก้า มีนาฬิกาด้วยโอ้อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าพวก เอ่ออุปกรณ์ครัวเหรอ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดร้อยอันนี้ลดเยอะอยู่นะ ทีวี แอล จี นี่ สองหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบบาท รับประกันสามปีหมื่นหกโอ้ ยู เอช ดี ที วี หมื่นหก หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ทีวี ทีวีก็มี ปรินเตอร์ อันนี้เป็นฝั่งของ Acer Predator ก็มี อุ้ยเนี่ย ดู อลังการมาก เฮ้ยสามหมื่นเนี่ยสามหมื่นสองสี่หมื่น หกหมื่นสี่ อันนี้จะมีเป็นแบบเนี้ยนะฮะ เป็นแบบว่าไว้เล่นเกมโดยตรงเลยนะ ถ้าใครสนใจก็เข้ามาได้เลย Acer ก็มี อืม ให้ดู เนี่ย สองหมื่นสามหมื่นอะไรแบบนี้นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะมาจัดสเปคเอานะ มาดูสเปค <laughs> เนี่ยฝั่งนี้ก็เป็นของ Acer คือเรา ก็อาจจะบอกแทนทุกคนไม่ได้นะว่าแบบต้องไปดูตรงไหนอะถ้าใครสนใจสเปคยังไงก็ลองมาดูนะครับ อันนี้อาจจะพาเดินชมบรรยากาศคร่าวๆเฉยๆนะครับ อันนี้เป็นของศูนย์ Intel มี มังกรเนี่ย Intel ด้านนี้เป็นของ iStudio มีขายแบบว่าอุปกรณ์มีขายอะไรต่างๆ นานาอยู่ด้วยนี้ iStudio อุ้ยมีแท็บเล็ตมี iPad มีอะไรอย่างนี้ด้วยนะ ไม่รู้ว่ามี iPhone ขายหรือเปล่าอยู่ด้านนู้น Lenovo อ๋อนี่ เดี๋ยวให้ดูของ Lenovo สองหมื่นสี่ Intel Core ไอ ห้า เอ่อ Memory แปด เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง นะครับ สองหมื่นสี่สี่เก้าศูนย์นะครับ นู่นด้านนู้น ของ เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ ยู RAM แปดจิก เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง สองสองเก้าเก้าศูนย์ นะครับ มีเยอะมากเลย Lenovo คือคอมพิวเตอร์ซื้อไปแล้ว <laughs> แต่ว่าพาทุกคนมาเดินชมบรรยากาศ อืม นี่ Lenovo หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ เล็กๆ น่ารักตรงนี้ มีแบบว่า เนี่ย เป็นแบบสำหรับใครอยากจะพกไปแบบทำงานอะไรเงี้ยอยากเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับทำงานแบบเล็กๆน้อยๆนะ ไม่อยากพก iPad ไม่อยากพกแท็บเล็ตอะไรเงี้ย นี่พับแบบนี้ได้ด้วยนะครับ อันนี้อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถ้าเป็นของ เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า นะ ถ้าเป็น Ryzen เจ็ด ก็ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เอ็ม มีอันนี้ด้วย นี่ไง M อ๋อ นี่ไง Lenovo Tab Tab พี สิบเอ็ด Tab พี สิบเอ็ด Plus นะฮะ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อ๋อ เขาใช้ของ MediaTek นะ จี เก้าศูนย์ ที Memory สี่ แล้วก็เอ่อพื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ เนี่ย สวยดี หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ของ Lenovo เดี๋ยวพาไปเดินดูด้านนี้ อันนี้ก็จะเป็นพวก เกมอ่ะ เป็นโน้ตบุ๊ก gaming แบบ gaming อะไรเงี้ยสามหมื่นสี่หมื่น ส่วนมากคอม gaming มันก็จะแพงกว่าคอมทั่วไปนะทุกคน <laughs> อย่างของเราเราซื้อคอมไปที่แบบเอาไว้ใช้ ซื้อคอม เอาไปไว้ใช้เล่น YouTube <laughs> กับ Facebook แล้วก็อาจจะไม่ได้ซื้อแบบราคาสูงมากๆนะ นี่ พาพาไปเดินดูบรรยากาศว่าแบบ เขามีอะไรอีก บรรยากาศภายในงาน Mobile Expo นะครับ คือสำหรับตอนนี้เอ่อถ้าเป็นงาน Mobile Mobile Expo อีกแล้ว <laughs> คือในหัวนี่คืออยากอยากอยากซื้อมือถือ อยากซื้อมือถือ เอ่อ Commart Thailand นะครับ ก็ โอ้นี่ เยอะมากเลย คือมันเป็นของบูธแต่ละที่ของแต่ละเอ่อบริษัทนะครับ Advice ของ Power Buy ของ Studio เซเว่น อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ อันนี้คือเราสามารถที่จะ มาแบบเดินชมต่างๆได้ Studio เซเว่น คนเยอะมากเลยตรงนี้นะ ก็ถ้าเข้ามาในงานสามารถ สแกน คิว อาร์ code นะครับ แล้วก็เข้ามาในงานได้เลยนะครับ อันนี้ก็อาจจะไม่ได้แบบ ตรวจ อะไรเยอะมากนะครับ ก็คือให้สแกน คิว อาร์ code แล้วก็ สามารถเข้ามาชมบรรยากาศภายในงานได้เลย เพราะว่าภายในงานคนก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ นี่ โอ้โหขายของ Studio เซเว่น ด้านนี้มีอะไร ด้านนี้ก็มีเป็นแบบ ลำโพง Marshall โอ้ ของดีเลยเนี่ย อยากได้เหมือนกันลำโพง แต่ว่าเปิดดังไม่ได้ เดี๋ยวข้างห้องด่า อืม พาไปเดินดูด้านนี้ ด้านนี้ โอ้โห ทีวีซัมซุงนะครับ ซัมซุงซัมซุงทีวี สองแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ จากปกติสามแสนสองนะ เหลือสองแสนสองแสนห้าสองแสนหก โอ้จอใหญ่มากอะ แปด เค ด้วยนะ ซัมซุงอันนี้แสนหนึ่งนะครับ อ่า พาไปเดินดู อันนี้มีอะไร อันนี้ อ๋อ อันนี้เป็นของศูนย์ Power Buy นะครับ เนี่ยศูนย์ Power Buy ก็มีมือ มี เอ่อ เฮ้ย อันนี้ของหัวเว่ย ของหัวเว่ยอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นแบบปรินเตอร์อะไรเงี้ยครับลำโพง ฝั่งด้านนี้ก็ของ เอช พี Printer Brother อ๋อ โซนนี้จะเป็นของปรินเตอร์นะครับ ราคาก็สามพัน สามพันสี่พันอะไรประมาณนี้ อืม ของ Advice โห ของ Advice นี่ ศูนย์แบบ อลังการมากเลยอ่ะ สวยอ่ะ คอมสวยจัง ดูดิ ดูคอมมาดิ โอ้ Intel Core ไอ ห้า Core ไอ เจ็ด นี่นะฮะ ว่าอันนี้เป็นฝั่ง เอช พี เป็นฝั่งโน้ตบุ๊กนะครับเมื่อสักครู่เป็นเอ่อ พี ซี อันนี้ก็จะเป็นโน้ตบุ๊ก ของ Acer ของ หลายๆยี่ห้อนะครับ ที่มาขาย เอให้ดู อันนี้ก็ J-Mart นะครับ ไหนลองมาดูของ J-Mart ดู อืม นี่ อ๋อ เขาก็จะมีแบบ เขาจะมีสเปคให้เลยนะว่าแบบมีสเปคอะไรบ้างนะ ก็เนี่ยมี ของ Lenovo ของ Yoga เนี่ยชอบมากเลย มันจะแบบพับ มันจะพับเหมือนแท็บเล็ตได้เลยนะทุกคน บางรุ่นนะของ Lenovo อ่ะ เฮ้ยด้านนู้นสวย <laughs> ด้านนู้น คือเห็นไฟด้านนู้นละ อะไรไม่รู้ สวย เดี๋ยวขอเดินดูไปทีละฝั่งก่อนนะ เอ็ม เอส ไอ บรรยากาศของงาน J-Mart นะครับ อันนี้ถ้าแบบไม่ได้พาชมสินค้าไม่ได้พาชมแบบ เอ่อสเปคอะไรต่างๆ ก็อย่าด่ากันนะ เพราะว่าแบบ คือก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนคืออยากดูเป็นสเปคอะไรนะทุกคน <laughs> คือ ให้ดูบรรยากาศนะครับ อันนี้คือเป็นแบบเหมือนว่าพามาชมบรรยากาศภายในงานก่อนว่า โอเค ถ้าเรามาเนี่ยบรรยากาศมันจะเป็นประมาณไหนอะไรอย่างนี้นะครับ นี่มีแบบ หน้าจอ สี่พันแปด สามพัน โอ้ยอันนี้ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ด้านหน้าของเรา โอ้ครับ เยอะแยะเลย อืม อันนี้ของ หน้าจอ มันมาก ดนตรีแบบ โอ้เก้าอี้ อันนี้เป็นศูนย์บานาน่านะครับ บานาน่า โอ้เก้าอี้ถ้าได้อย่างนี้เก้าเอาเก้าอี้ไป ได้เก้าอี้ไปแบบ นั่งตัดคลิปนะ ฟินเลยเนี่ย <laughs> นะเอาเก้าอี้ไปนั่งตัดคลิป ศูนย์หัวเว่ยนะครับ อืมหัวเว่ยนี่ไงหัวเว่ย MateBook นะทุกคนสวยอยู่นะหัวเว่ยหัวเว่ย MateBook เนี่ยมันจะมีแบบหลายอย่างนะมันจะมีหนึ่งสองสามสี่แบบแล้วแต่รุ่นนะ หัวเว่ย MateBook เนี่ย โอ้ นี่ ราคาหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ มันจะเป็นของ ไหนอะไม่เห็น คอ ไอ ห้า แปดจิกสองร้อยห้าสิบหก อันนี้หมื่นหกหมื่นหกก็จะเป็นเอ่อคอ ไอ สามนะครับ แปดจิกสองห้าหกนะครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะทุกคนเนี่ยอันนี้จะเป็นของหัวเว่ยนะครับ เอ่อศูนย์หัวเว่ย มี เลยนะว่าโหมันเยอะมากอะเยอะจนแบบ ตาลายไปหมดแล้ว <laughs> ไม่รู้จะเข้าไม่รู้จะไปดูศูนย์อะไรคือตอนนี้ เนี่ย ตอนนี้คือคอมพิวเตอร์ เพิ่งซื้อได้ปีเดียว แล้วก็คอมพิวเตอร์เปิดยังไม่ถึง ยังไม่ถึงยี่สิบครั้งด้วยซ้ำซื้อมาหนึ่งปีอะเปิดถึงยี่สิบครั้งแล้วยังก็ยังไม่รู้เลย ซื้อคอมไป ตั้งไว้เนี่ยคอมแทบจะไม่ได้กินไฟแล้วทุกคนเนี่ย คอมมาด นี่ โหเจ็ดสิบห้านิ้ว ใหญ่มาก สามหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับจากปกติสี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ โหอันนี้ก็สวย โหจอใหญ่มากเลยอ่ะ โหจอใหญ่มาก อันนี้ทีวีมี่นะครับ ดูสวยมากเลยอ่ะ สี่หมื่นสอง เจ็ดสิบห้านิ้ว ใหญ่มากอลังการ ใครจะซื้อนึกถึงค่าไฟด้วยนะ อ่าพาไปเดินดูด้านนี้กัน อาจจะ พาเดินดู ไปแบบบางจุดนะบางจุดบางโซนอาจจะเข้าไม่ครบนะครับ นะ คอม เอส วี โอ เอ ไฟสวยๆทั้งนั้นเลย โอ้โห อืม อะไรอะไรอ๋ออันนี้ก็จะเป็นของศูนย์บานาน่านะที่เราผ่านมา อืม
สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่งานคอมมาร์ทค่ะ แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่บูธของบานาน่าค่ะ และแน่นอนค่ะกับบานาน่าคอมเซล สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะกลับมาในครั้งนี้เรามาพร้อมกับอาณาจักรสินค้าไอทีที่สำคัญของเราก็ ลดสูงสุด
ไปไปเดินดู ด้านหน้ากันดีกว่านะเดี๋ยวเราค่อยไปดูทีละฝั่งนะครับ โอ้ยอันนี้แบบ อ๋ออะไรอะเห็น ดี ไอ วาย ด้านหน้าไม่แน่ใจว่ามันคือเป็นบรรยากาศอย่างไร โอ้อ๋อเหมือนแบบคอมคล้ายคอมประกอบหรือเปล่า โอ้ยทุกคนอุ้ยแปดหมื่นเจ็ด แปดหมื่นเจ็ด แปดหมื่นเจ็ดสวยมาก โอ้ เอออันนี้ก็จะเป็นแบบพวกอุปกรณ์คอมนะ เนี่ย memory card อะไรเงี้ย อ๋อ เราต้องซื้อ เดี๋ยวเราซื้อเป็นแบบตัวอ่านการ์ดดีกว่า ไว้ไปอ่านการ์ดของ GoPro นะทุกคน เพราะว่าเราต้อง ใช้ GoPro ในการถ่ายบางครั้งนะครับ แล้วก็ต้องไปอ่านการ์ด เดี๋ยวเราไปหาดูกันว่า ภายในนี้มีอะไรบ้างเฮ้ยเป็น เอช พี เฮ้ยคอมน่ารักดี สองหมื่นสาม อืม โอ้ ผม พนักงานก็เยอะคน เอ่อลูกค้าก็เยอะโอ้ยนี่มาดูเก้าอี้ดีกว่า <laughs> ไม่มีอะไรดูมาดูเก้าอี้ก่อนห้าพันห้า ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบบาท นี่ก็ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ ไปดูนี่โอ้ ห้าพันสี่ อ๋อมันแบบ โหอันนี้แพงมาก อันนี้แพงกว่าเพื่อนเลยหมื่นสามเก้าร้อยเก้าสิบอ่ะ อันนี้สี่พันห้า อืมอันนี้คือแบบ มาซื้ออุปกรณ์ต่างๆแล้วก็ประกอบคอมได้นะครับก็เหมือนประมาณว่าเราซื้ออุปกรณ์ต่างๆอ่ะแล้วก็เนี่ยซื้อของทุกอย่างในงานเนี่ยเพื่อที่จะไปเอ่อประกอบเป็นคอมพิวเตอร์ที่เราอยากได้นะครับ เนี่ยหน้าจอ ทำไปดูหน้าจอนี่หน้าจอ อุ้ยเยอะมากเลยเจ็ดพันเก้า Dell เอออันนี้เป็นของ Dell อ๋อมันมีหลายหลายยี่ห้อนะ เอ็ม เอส ไอ แอล จี BenQ Dell Acer Lenovo อะไรเงี้ยนะครับ Philips เนี่ยอยู่ด้านนู้นก็มี Samsung ก็มี ก็คือถ้าอยากได้ของยี่ห้อไหนก็มาดูแบบบรรยากาศของยี่ห้อนั้นนี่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  รู้สึกว่าอันนี้ เขาจะลดราคาได้อะ ของยี่ห้ออะไรอะทุกคน ไม่มั่นใจ Philips มีซัมซุงด้วย โอ้ยดูจอนี้ดูจอนี้ดูจอนี้นู่นจอด้านบนสุดอะ โอ้ยจอโค้ง
เนี่ย
สวยมากของซัมซุงนะครับ
วันนี้นะคะสำหรับ
ซัมซุงก็จะอยู่ประมาณแบบห้าพัน
ที่ซื้อรุ่นนี้นะคะก็จะได้รับไปเลยค่ะกับ Lenovo นะคะหกร้อย
ห้าพันหมื่น เก้าพันอะไรเงี้ย โอ้ยจอสวยดี
เมาส์นะคะรวมไปถึงกับบัตรสตาร์บัคมูลค่าหนึ่งพันบาทนะคะก็สามารถที่จะเอาไป
อ๋อนี่ อันนี้เหมือน อันนี้คือเหมือนแบบ ไอเนี้ยเลยอะ
ซื้อน้ำซื้อขนมนะคะภายในสตาร์บัคได้เลย
เหมือนคาเฟ่เลยอะ ไฟเหมือนคาเฟ่เลยอะ
รวมไปถึงอีกหนึ่งรุ่นของเรานะคะขยับความ
โห
perfect นะคะขยับในส่วนของสเปคขึ้นมาอีกนิดหนึ่งกับฟูจิสึนะคะ
นี่ คอม
ยูเอช
Lenovo
เอ็กซ์ นะคะรุ่นนี้จะเป็น Core ไอห้าราคาของเขาจะอยู่ที่นะคะ
ไป เดี๋ยวพาเดินดู
สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ
อื
บาทเท่านั้น
ม
รุ่นนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจค่ะก็จะได้รับไปเลยค่ะกับ Lenovo หกร้อย Bluetooth Silent Mouse รวมไปถึงนะคะกับบัตรกำนัลจาก
โอ้โห
Starbucks ค่ะมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ
โอ้โห
อีกหนึ่งรุ่นนะคะรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นท็อปของฟูจิสึของเราเลยค่ะกับฟูจิสึ
<laughs> สวยดี ไป
ยู เอช เอ็กซ์ นะคะรุ่นนี้เนี่ยจะเป็น Core ไอเซเว่น
ไปเดิน ชมฝั่งด้านนี้กันดีกว่าว่ามีอะไรอีกนะครับ นี่ไงฝั่งที่เราเอ่อเดินมาตอนที่เราบอกว่าไฟไฟมันสวยเออไฟสวยจริงๆอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปซื้อของตัวเองนะก็คือถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูเสร็จเรียบร้อยนะเดี๋ยวค่อยไปซื้อของก็จะไปซื้อตัวอ่านการ์ดไปซื้อเมาส์ไปซื้ออะไรเงี้ยอุปกรณ์ต่อ โน้ตบุ๊กอ่ะ โอ้นี่จุดคัดกรองเข้าไป อืม อุ้ย หมื่น หนึ่งหมื่นเก้าร้อยหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาท อืม ไฟ อาร์ จี บี สวยงามอุ้ยเนี่ย นั่งแบบว่า ตัดคลิป ตัดคลิปให้ทุกคนได้ดู ดูดูบรรยากาศดูดูภายใน นี่เขาวาดรูป <laughs> นี่ไง วาดรูป อืม วาดรูปขึ้นคอม ไปไปเดินดูด้านดีกว่าอุ้ยเนี่ย คอมสวยอ่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นแบบส่วนลำโพงพวกอุปกรณ์เสริม อันนี้ก็จะเป็นแบบศูนย์ที่ชำระนะฮะ ชำระเงิน อันนี้ก็ น่าจะเป็นบรรยากาศ ประมาณหนึ่งแล้วนะ ที่ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ เฮ้ยอันนี้สวย อืม นี่ครับ โอ้สวยดีอะ คือไปก็อาจจะไม่ได้ใช้คอมมาไปนั่งดูไฟ เขาทำสวยดี เซตไฟสวยมากเลย ไป โอ้โต๊ะคอม อือหือ ซื้อไปอ่ะนึกถึงค่าไฟด้วย <laughs> เท่าไหร่เนี่ย สามหมื่นสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทนะครับ ซื้อไปให้นึกถึงค่าไฟด้วยทุกคน สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ดี ฝั่งด้านนี้ก็มี อืม อันนี้ก็จะแบบ โต๊ะคอมชิวๆนะเล็ก อ่ะเยอะแยะเลย อยากได้แบบไหนก็ มาเลือกซื้อ เลือกหากันนะครับ นู่น โอ้ เก้าอี้คอม อ่ะ อันนี้ก็ ด้านในรู้สึกว่าจะเป็น เอ่อ อะไรอะ ให้ ถ่ายรูปเหรอ โอ้ด้านนี้ก็มีเป็นแบบพวก เอ่ออุปกรณ์ต่างๆ เป็นแบบว่า ไวเลส มีเป็น เอ่อกล้องวงจรปิดอะไรแบบนี้นะครับ มือ เยอะมาก เดินผ่านมา ไป แล้วก็ เดินออกไปมันก็จะพ่นน้ำโอ้ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทั้งหมดของงานเอ่อ Commart Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อยู่ที่ bitec bangna นะทุกคน bitec bangna ฮอยี่สิบเอ้ยไม่ใช่สิฮอเก้าสิบเก้า bitec bangna ฮอเก้าสิบเก้านะ ถ้าใครสนใจก็เริ่ม ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ก็มาเดินชมบรรยากาศเดินชมคอมพิวเตอร์ต่างๆได้เลยนี่โอ้ คอมพิวเตอร์เซ็ตนะครับ สวยจัง เนี่ย อ่าก็ พาเดิน ดู เดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศด้านหน้ากันอีกนิดๆหน่อยๆนะ เดี๋ยวเราจะรองาน Mobile Expo นะ เพราะว่ารู้สึกว่างาน Mobile Expo เนี่ย <laughs> มันจะเหมือนแบบไม่ได้ไม่ได้มา หรือเขาเลื่อนอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็เลยไม่ได้มานะเดี๋ยวเรารอมางาน Mobile Expo กันอีกรอบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบงานคอมนะ โอ้ คนเยอะมาก ไป เดี๋ยวเรา ออกไปฝั่งด้านนี้กัน ก็ประมาณนี้แหละ อาจจะไม่ค่อยได้เยอะมากมาย เดี๋ยวขอตัว ไปซื้ออุปกรณ์เสริม โน้ตบุ๊กของตัวเองก่อนนะครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ